สวัสดีครับกราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวเตพลสิมามีเรื่องมาถามบ่าววินได้มื้อนี้
เรื่องหยังน้ออ้ายเอ้ย
เจ้าอยู่เมืองไทยมาจักปีแล้ว
โอ้ย คันนับก็สิบปีเดะนี่เดะ
บ่
เดือนที่ ปีที่สิบแล้วนี่
บ่
แม่น
ข้อยถามอีหลีใดเจ้าตอบข้อยอีหลีใด
ถามเรื่องที่ข้อยตอบได้ข้อยก็ตอบ อันใดที่ตอบบ่ได้ข้อยก็บ่ตอบ
<laughs> ความจริงใด
เอาความจริง
เจ้าแต่ก่อนเจ้าเป็นวัยรุ่นเนาะ
แม่น
เออ เจ้ามาเห็นผู้สาวไทยที่เพิ่นงามงามผิวพรรณดีดีเจ้าเจ้าคิดมักเพิ่นบ่ข้อยถามอีหลีใด
ก็คิด คิด
ตอนเป็นวัยรุ่นตอนที่บ่มีครอบครัวนะ เอ้า
จากใจล่ะคิด
จากใจเลยเอาลูกผู้ชายเอาแน่นอนแหละลูกผู้ชายอะความเป็นชายในตัวอะ
คิด
เห็นคนสวยๆคิดมักบ่
คิด แต่ว่าบ่กล้า บ่กล้าที่จะไปพูดคุยกับเพิ่น
อืม
อ่า ก็คือแบบว่าเรานี่มันคนละชั้นอะนะ เราคิดได้แค่ส่ำนี้ว่าคนละชั้นก็คือว่า
เป็นหยังเจ้าอยู่สูงกว่าเพิ่น
บ่ เพิ่นนี่อยู่สูง
เราอยู่ต่ำ
เราอยู่ต่ำ เพราะว่าเรามาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่
โอ้
เข้าใจบ่
เว้าง่ายง่ายก็คือ
อ่า เราเป็นแรงงาน
เรา เรามันเป็นแรงงานเรามาทำงานวันละสามสี่ร้อยเนาะแบบว่าอาจจะดูต่ำต้อย
แม่นแม่น แม่น แม่น
เนาะในความคิดของเรา
อ่า บ่กล้าแตะเพิ่น
เพิ่นอาจจะคิดแนวใดเราบ่รู้เนาะแต่ในความคิดของเราเราบ่กล้าอาจเอื้อม
บ่กล้าดอก
คือเบิ่ง คิดแล้วเพิ่นอยู่สูงกว่าเรา
เพิ่นอยู่สูง
อืม แบบว่าบ่เคยเลยบ่แบบขอบอกขอเบอร์ลมนำจั่งซี้บ่เคย
บ่เคยได๋ ได้แต่แอบ
อืม
คือข้อยว่าหั้นแหละ
แอบมักบ่
แอบรัก แอบ
แอบแบบว่าปลื้ม
อืม ปลื้มปลื้มแบบ
เออคือคนไทยเพิ่นว่าปลื้มเนาะ
ปลื้ม อ่า ปลื้ม
เออ
แต่ก็บ่ได้อิหยังล่วงเกินดอก บ่ได้อิหยังเกินนั้นดอก ได้แต่แอบปลื้ม
เออ เออๆๆๆ
ธรรมดาของคนแบบว่าแอบรักใครบางคนนั่นแหละ
อ
อ่า มันืก็
ม
เข้าใจกันแบบนั้นล่ะ
อืม ก็คือ ก็คือว่า คนไทยนี่เพิ่นน่ารักแม่นบ่พี่
ก็น่ารัก
ก็น่ารักสิแตกต่างกับชาวลาวเดะ ชาวลาวก็สิแบบหนึ่งแต่ชาวไทยสิแบบหนึ่งเดะ
แม่นนะ มันน่ารัก
ผิวพรรณเพิ่นดีเดะ
น่ารักคนละแบบ
แม่น ผิวพรรณเพิ่นดี หน้าตาเพิ่นดี คนไทยผิวเพิ่นสิเนียนสิขาว
แม่น เนียนขาวใส
อืมแล้วก็ข้อยมักสิ่งหนึ่งก็เพิ่นเว้าม่วน
แม่น เว้าม่วนแท้แท้
เออ เว้าม่วนเว้าแบบ
สาวไทยเว้าม่วน
คะขาไปซังแบบจ้าจั่งซี้นะ ม่วนเนาะ
เป็นคำที่ว่ามีเสน่ห์
แม่น แต่บางแต่คนก็ แต่ตอนเป็นผู้บ่าวก็คือมีความคิดอยู่เดะ แต่ว่าบ่กล้าคือเจ้าคือกัน
เจ้ากล้าบ่
โอ้
<chuckles>
แบบว่าข้อยคิดว่าข้อย โอ้ เป็นแรงงานแค่ต่ำต้อย
แม่น
เป็นคนลาวมาอาศัยประเทศไทยอยู่แบบว่าบ่กล้าคุย
อ่า แบบว่าเรามา
เราก็บ่รู้นะว่าเพิ่น เพิ่นสิคิดจั่งใดกับเรา คันเราคุยเราทักไปน่ะ เพิ่นสิอยากคุยอยากเว้านำเราบ่
เราก็บ่รู้ดอกเออ
แต่ว่าเราคิดในตัวเราว่าเรานี่ต่ำต้อย
เรามองเจ้าของอะมองเจ้าของ
อาจ เออบ่เหมาะสมกับเพิ่นนั่นน่ะ
มันบ่เหมาะสมแล้วบัด
บ่กล้าอาจเอื้อมใดบ่วินใด
บ่กล้าที่จะไปขอเฟซขอ LINE เพิ่นดอก
บ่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 ได้แต่เบิ่ง
อืม ได้แต่ปลื้มคือว่าเราว่าหั้นล่ะ
อืม ได้แต่ปลื้มแต่เว้ามานี่ก็หลายปีแล้วบ่วิน บ่แม่นว่า คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราก็มีครอบมีครัวกันเบิดแล้วเนาะทุกคน
ก็คือพี่น้องคลิปนี้บ่แม่นว่า
อืม
สิ อ่า เว้าแบบ อิหยังเขาเอิ้นอนาจารได
บ่แหละ
ก็คือแบบว่าเล่าเรื่องที่ตอนเป็นวัยรุ่นพี่น้อง
เป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่น
ตอนวัยรุ่นแบบว่าคิดหยังบ่กับสาวไทยอะนะก็คือว่าแอบหั้นแหละพี่น้องแอบฮัก
อืม อืม
แต่ว่าบ่กล้าที่จะไปแตะต้องตัว ก็คือแบบว่า
อืม
รู้ตัวเองดีอะว่ามาจาก สปป.ลาวมาทำงานก็คือแบบว่าไม่กล้าจะแตะ
อื ม
อ่า เจ้าของประเทศอะ อ่า เจ้าของถิ่นน่ะ เข้าใจไหม ก็คือแบบว่ามาพึ่งพาเขาอยู่
อื
อ่า อย่างนี้จริง
ม
ๆ แต่เรื่องความรักอะ คนเรามันจะรักใครมันก็ต้องแอบอยู่แล้วล่ะ มันต้องแอบต้อง
อืม
เจ้าคิดเห็นจั่งใด
คือ คือความคิดข้อย ข้อยบ่กล้า ข้อยมุมมองข้อย ข้อยบ่กล้าบ่กล้าคุย
ก็บ่กล้าคือกันไผสิไปกล้า
บ่กล้าลม บ่กล้า
แต่ว่าบางคนกล้าได้เด้อ
ก็ ก็แล้วแต่เนาะ บางเทื่อก็เราก็เคยเห็น
อา
เคยเห็นแบบว่า อ่า บ่าวลาวสาวไทย บ่าวไทยสาวลาว เราก็เคยเห็น มันก็
แม่น ๆ
มันก็บ่แน่เสมอไปเพราะว่าทุกคน
แม่น
ทุกคนก็ถ้าได้พูดคุยกัน ความรักมันก็ พรมแดนมันก็บ่กีดกั้นเนาะ บางคนได้แฟนเป็นต่างประเทศต่างชาติ
แม่น ก็บ่ว่ากันเนาะ
เออ ถ้า แต่ว่าในความคิดของเรา เราบ่กล้า บ่กล้าที่เราได้แค่ชื่นชม
อ๋อ ได้แต่ชื่นชมหั้นล่ะว่า
ได้เออได้แค่แอบเบิ่ง
แม่น
คือบ่าววินว่าได้แค่แอบมัก
ได้แค่แอบ
แต่บ่กล้าสิเอ่ยปาก
บ่กล้า บ่กล้า
เพราะว่าญ้อนเราหั้นดูแล้ว เรา เราอาจจะต่ำต้อยเนาะ
ต่ำต้อยก็แม่น
ในความคิดของเราเดะ เพิ่นอาจจะบ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้มาดูถูกเราดอกว่าเฮ้ย
อา ต่ำต้อยก็แม่นว่าเราคิดว่าเพิ่นนี่
เออ เราเราก็เพิ่นก็บ่ได้เคยว่า โอ๊ย พวก พวกเจ้าเป็นต่างด้าว พวกเจ้ามาแต่ประเทศลาวโอ๊ย
บ่ ๆ เราเรารู้
ข้อยบ่คุยดอก
เรารู้เราเอง
เพิ่นก็บ่เคยว่าให้เราดอก เราบ่เคยได้ยินนะ แต่ว่าเรา เราคิดเราเอง
แต่ว่าหา เรามีความคิด
อืม
อ่า คิดให้มันรอบคอบอะนะ ก่อนจะไปอ่าก่อนจะทำเข้าใจไหม
อือๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
ก็คือแบบว่าคนเรามันต้องแอบอยู่แล้วล่ะอ้ายเต้ย
แม่น ๆ ๆ
อ่า เพราะว่าเราเห็นคนงามเนาะ
แม่นแล้ว
คนงาม คนเว้าจาม่วนจั่งซี้น่ะ แฮ่ง
อืม
แฮ่งไปหนักอีกเดะหัวใจน่ะ
แม่นแม่น
ใจคนเราน่ะ
เออ คือคือ
อ่า
คือว่าง่ายความเป็นชาย ลูกผู้ชายถ้าเห็นคนสวยสวยก็ต้องคิด
แม่นความใจแต่ว่าข้อย แต่ว่าข้อยเห็นคนไทยเพิ่นมักเว้าม่วน
อา
ข้อยก็เลยสนใจคำนี้ แบบว่า
อืม
สนใจคำที่เพิ่นเว้าม่วนหั้นน่ะ
อือๆ
แบบว่ามันมีเสน่ห์เว้า
ๆ ๆ อืม
การเว้า
ปึ บ่าววินนี่เป็นลมสาวอายุจักปี
ตอนใด
เจ้าเป็นลมผู้สาวอายุจักปี
โอ้ สิบเก้า
สิบเก้าเริ่มลม
อายุสิบเก้า
เริ่มลมสาวเป็นแล้ว
เริ่ม เริ่ม เริ่มแล้ว
อา
เออ เริ่มเริ่มรู้จัก
ๆ ๆๆ อือ ๆๆ
อ่าเริ่มคิด
อืม
เริ่มคิดที่ว่าจะ อ่า หาแฟน
อื
อืม
ม
ในใจตอนนั้นก็คิดจะหาแฟนน่ะ จะเอา <chuckles> คนลาวด้วยกันไหม อาจจะชอบคนลาวด้วยกันไหม แต่ก็ยังไม่รู้ไง
อืม
คุยไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
คุยหลายคนบ่กว่าสิได้แฟนคนนี้ ล้วงลึกเดะบัดนี้
หลาย
บ่
ประมาณ
โอ้ เจ้าเป็นคนเจ้าชู้ติซั้นน่ะ
มันบ่ได้เจ้าชู้ ก็คือว่าเนื้อคู่ไส้แนนมันแบบไม่ใช่ของเราอะ อ่า ต่อให้เราคุยแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ของเรา เข้าใจไหมเต้ย ก็คือแบบว่า
อืม
ถึงจะคุยเป็นปี สอง ปีก็ตามแต่ว่ามันไม่ใช่ของ
อืม
เรา มันก็
อืม
ไปกันไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายแต่คนไหนไทยแนนใช่ไหม
อืม อืม
เราคุยวันสองวันก็อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าอะ อา
แม่น โอ้ คุณจีบผู้สาวสองมื้อหนึ่ง
ข้อยจีบเมียข้อยนี่เดือนหนึ่ง
อ๋อ เดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่ง
โอ้ พี่น้องบ่าววินจีบผู้สาวเดือนหนึ่งได้เป็นเมียเลย
ได้เป็นเมีย
โอ้ คารมดีตัวนี้
ก็คือว่ามันก็บ่ถือว่าดีล่ะ คนเรามัน ตอนจะรักไผชอบไผมันก็ต้องเบิ่งใจกันได้แหละ
เออ เบิ่งจั่งใดเดือนหนึ่งก็ได้แหล้วเนาะ
ก็เบิ่งก็แบบว่า
ยอมได๋ ข้อย ข้อยยอมเจ้าได๋
เราเราเบิ่งเขา เขาเบิ่งเราจั่งซี้นะเข้าใจบ่
อืมคุยกันแค่เดือนเดียว
เดือนเดียว
ตัดสินใจปึ๊บปั๊บเลย
ก็ตัดสินใจก็คือแบบว่า
อยู่กันมาจักปีแล้ว อยู่กันมาจักปีแล้วนี่
โอ้โฮ อยู่นำกันจัก ปี ปีที่เก้าแล้วเดะนี้
โอ้ อยู่กันเก้าปีแล้ว
ปีที่เก้า
สร้างครอบสร้างครัวมีลูกมีเต้านำกันยังล่ะ
มีลูกผู้หนึ่ง
เออ พยานรักนำกันคนหนึ่งแล้ว
แม่น แต่งงานเรียบร้อยแล้วเดะ
แต่งงานเรียบร้อยอีก
แต่งเรียบร้อยแล้ว
ตาม ถูกต้องตามประเพณีมีใบทะเบียนสมรส
ตาม มีทุกอย่าง
ถูกต้องตามกฎหมาย
แม่น
เออ
ผู้ใหญ่ใจ ผู้ใหญ่ทางบ้านก็รับรู้
อื
อา
ม
ไม่ได้เอาแค่แบบว่า สอง คนนะ
อืม
ทางบ้านก็รับรู้หมด
มาพ้อกันอยู่ไทยนี่บ่
แม่น เมื่อก่อนน่ะ คนเรากำลังเล่นเฟซเดะแปดเก้า
โอ้
ปีแต่กี้เนาะ
โอ้
กำลังเล่นอ่า Social
ๆเฟซเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กกำลังมาแรง
อ่าเฟซบุ๊กกำลังมาเป็นตัวตน ก็คือแบบว่าคนสนใจเยอะ
อือๆ ๆ อืม
อ่า จะจีบสาวเราก็ต้องทักไปใช่เปล่า
อือ ๆ
แต่ทีนี้ผมนี่แหละเป็นคนทักไปหาเขา
อืม
เขาน่ะไม่ได้คิดอะไรหรอก เขาแบบว่าทำงานเป็นแม่บ้าน
อืม
แต่ผมอะทำงานอยู่ในโรงไม้
อืม
อา เข้าใจไหมก็คือแบบว่า
อือ ๆ
อายุ สิบเก้า
อืม
สิบเก้ายี่สิบ นี่แหละ
อืม
อ่า เริ่ม อยากได้แฟน อยากเป็น อยากหาแฟนน่ะอยากหาเนื้อคู่
อืม เอาง่ายง่ายก็คิดอยากสร้างครอบครัว เว้าภาษาบ้านเราเนาะ
แม่น อยากสร้างครอบครัวแบบว่า
เออ
อยากมีผู้ อ่า เก็บเงินแบบเราเฮ็ดหยังผิดไปก็มีผู้ตักเตือน เข้าใจบ่ คนเรามีครอบครัวแบบนี้ได๋
อืม อา ๆ ๆ ๆ
คันว่าตัวเราตัวเดียวโดด ๆ จั่งซี้ เราเฮ็ดหยังผิดไปบ่มีไผตักเตือนเจ้าได๋
อืม
อา ทางที่ดีนะอ้ายเต้ย
อืม
สำหรับความคิดของข้อยได๋
อืม
มีแฟนนี่ถือว่าดีได๋
อืม
คอยเตือนเราตลอดเวลา
อืม
คือเราออกมาจั่งซี้ล่ะนี่ อ่าเมียก็บอกเด้ออย่าไปดึกหลาย
อา ๆ ๆ
อ่า อย่ากลับมืด
อืม
อย่ากลับค่ำ
อืม
อา
คือเพิ่นเป็นห่วงเรา
เป็นห่วงก็คือแบบว่ากลัวเราเป็นนั่นเป็นนี่ไป
เออ เออ
เข้าใจบ่ คือแบบว่ามันคอยเตือน แล้วก็มันจะอยู่ในความจำของเราตลอดไง
อือ อืม ก็มาพ้อกันอยู่เมืองไทยนี่
แม่น
เออ คือ คือมาแรกแรกนี่ก็เห็นสาวไทยก็มักเนาะ สุดท้ายก็มักสาว ได้สาวลาวคือเก่า
มันก็แอบ
แล้วเป็นหยัง
แอบหั้นแหละ
เป็นหยังคือ คือกล้าจีบสาวลาวซั้นบัดนี้
มันแบบว่าคิดซะว่าคนชาติเดียวกัน
เออ
คนบ้านเดียวกัน อ่าบ้านเดียวกัน
เออ เออ
มันก็เลยแบบกล้าคุย
กล้าคุย
ถ้าคุยไปก็คือสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเข้าใจบ่ถ้าถ้าว่าเขาบ่มัก
อืมอืม อืม
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
เข้าใจบ่ อันนี้ถ้าเราไปคุยกับสาวไทยแม่นบ่
อืม
คุยสาวไทย
เอา
บ่รู้ว่าเราสิเริ่มต้นจั่งใดดี เข้าใจนะอา
โอ้บ่กล้า บ่กล้าสิเข้าไปหาเพิ่นจั่งใด
อะเจ้าสิคุยกับเพิ่นจั่งใดอะ ข้อยถามก่อน
จัก ข้อยบ่เคยมีประสบการณ์
น่ะ
ข้อยบ่
ข้อยก็บ่เคยมีคือกันกับสาวไทย
ข้อยก็ได้แต่คิดคือเจ้าว่าแหละคิดอยาก
อ้าว
อยากคุยอยากอยากเว้า
บ่รู้ซ้ำนะว่าสิเว้าจั่งใดไปฮอดเพิ่นน่ะ
อืม
อา สิถามคำใดก่อน
แต่ว่าด้วยความที่เป็น เราเป็นแรงงาน ด้วยความที่คำว่าลาว คนลาว เราบ่กล้าที่จะไปเว้านำเพิ่นหั้นนะ
บ่บ่ บ่ บ่กล้า
ก็แค่ได้แอบชื่นชม
เพราะว่าเรายังอาศัยบ้านเพิ่นอยู่
ชื่นชม เออ แอบเบิ่ง แบบว่าใน ในส่วนหนึ่งเลยก็คือคิดว่าตัวเองต่ำต้อย บ่เหมาะสมกับเพิ่น
อือประมาณนั้นแหล้ว
คิดว่าเพิ่นอยู่สูงกว่าเรา ในความคิดของข้อยก็มีส่ำนั้น
แม่น ก็ตะนำ ทำนองนั้นล่ะ
ก็คือมันบ่เคยลองเลยบ่กล้าเอื้อม
บ่กล้า
คือแบบว่าเห็นผู้หญิงแล้วสิไปเอิ้นใส่หยังจั่งซี้นี่ คนบ่เป็นคนแนวนั้นเดะ
บ่ได้ล่วงเกินดอก
บ่บ่
บ่บ่
บ่แม่นว่าเรา เราดื้ออยู่ในขอบเขตของเราหั้นนะ คือบางคนเห็นผู้สาวนำสวนสาธารณะอิหยังนี่ไปร้อง
แล่นได๋
ไปร้องแซวไปหยอกเพิ่นนี่มัน ประเทศไทยแบบว่า
โรคจิต
มันคล้ายคล้ายแบบว่า เฮ้ย สถานที่บางสถานที่เราทำพฤติกรรมบางทีมันไม่เหมาะสมก็บ่ได้
ไม่เหมาะสม
เอ ก็บ่ได้เดะ
บางคนนะ
ต้องเคารพ ต้องเคารพเนาะ ต้องแนวนั้นเดะ แต่บางคนมาบ่รู้ก็อาจจะเฮ็ดนอกลู่นอกทาง
อืม
แต่เรามาจั่งซี้คือเราก็แฮ่งระวังตัวเราเนาะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เดะเรื่องราวนี้ ข้อยก็อยากรู้อีหลีเดะ เจ้าเคย เคยบ่ เคยจีบสาวไทย
เว้าตรงตรง บ่เคยจีบสาวไทย บ่เคย
เนาะ เจ้าก็คิดคือข้อยเนาะ
บ่เคย
เจ้าก็เป็นคือข้อย
แต่ ได้แต่แอบ
แต่แอบเนาะ
ได้แต่แอบพี่น้อง
บ่กล้าเอื้อมคือว่าเนาะ
บ่กล้าเอื้อมเพิ่นดอก บ่กล้าทักเพิ่นพร้อม
คลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับแบบว่าแรงงานลาวที่มาอยู่ในไทยแบบว่า ผู้ใดแหน่มีประสบการณ์ อ่า มีแฟนเป็นคนไทย
โดย
สร้างครอบครัวคนไทย ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาหาเต้ยพลได้เด้อพี่น้อง
ก็คือแบบว่า
คือส่วนหลายนี่สิเห็นจั่งซี้ วินเห็นแต่ อ่า ผู้หญิงคนลาวมีแฟนเป็นคนไทย
อืม อันนี้
บางคนก็จนออกข่าวออกทีวีเดะ
อยาก
เป็นชื่อ มีชื่อเสียงเดะ
เพราะว่าคนลาวเราอยากได้แฟนเป็นคนไทยเดะ
เออผู้หญิงลาวมีแฟนเป็นคนไทยอะเห็นหลาย
อืมอยากได้
แต่ว่าผู้ชายเป็นคนลาวแล้วมีแฟนเป็นคนไทยนี่บ่ค่อยเห็น
บ่ค่อยเห็น
แม่นๆๆ
บ่ค่อยเห็น
มันก็สิอาจจะคือเรา
อา
ด้วยความบ่กล้า ด้วยความที่คิดว่าตัวเองต่ำต้อย
คิดคือเราคือกันบ่
บ่รู้คือกันเนาะ ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มา
ก็
ให้กำลังใจพวกเราได้ พูดคุยกันได้เนาะพี่น้องในใต้คลิป
อา ก็ให้พี่น้องเข้าใจเด้อครับ คลิปนี้ก็คือแบบว่าบ่แม่นว่าอลามกหรืออนาจารเนาะ ก็คือแบบว่า
บ่แม่นอนาจาร
อยากมาทำคลิปแบบว่าคุย อ่า เมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนเล่าเล่าเล่าสู่กันฟังพี่น้องเนาะ
เมื่อก่อน เล่า อ่า ย้อนอดีต
ถ้าถ้าถ้าว่ามีแฟน
ย้อนหลัง
อ่า เคยคุยกับคนไทย มี มีแฟนเป็นคนไทยนี่ บ่าววินก็คือสิได้ลูกได้ร่ำได้เรียนอยู่พี้เบิดแหล้วเนาะ ลูกก็ได้รับสัญชาติเป็นคนไทย
แม่น บ่าววินอยากได้
ก็
ไอ้ ไอ้ อ่า อยาก อยาก อยากมีแฟนเป็นคนไทยบ่ ก็อยากมี
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อน
คันเดี๋ยวนี้ได้คิดแนวนั้นก็บ่ได้เดะ เจ้ามีเมีย
แต่ตอนนี้คิด บ่ได้คิดแล้วตอนนี้ก็มีแต่ว่าตั้งใจทำมาหากิน
อืม อืม
แม่น <chuckles>
เนาะก็
เมื่อก่อนนี่คิดได้แต่คิด
อือ ๆ
โอ้ คันว่ามีแฟนเป็นคนไทยเนาะ
อือ ๆ
ก็มีลูกมีหยังก็ลูกก็สิได้เรียนมีความรู้เข้าใจบ่
อืม อีกอย่างอนาคตบ้านเพิ่นก็ดีกว่าเราเนาะ
มีอนาคตเพราะว่า อ่า ชาวไทยนี่เพิ่นสิมีความรู้เดะ แต่เพิ่นมีความรู้
อืม
เพิ่นเรียนสูง
อืม
อ่า มีความรู้ นี่ล่ะ
ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
ครับ กับเพียงส่ำนี้ก็คือแบบว่า
พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็
เม้นเข้ามาเนาะ
เขียนทักทายเข้ามาพี่น้องเนาะ อี พี ต่อไปเดี๋ยวสิมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่ฟังพี่น้องฝากให้กำลังใจพวกเราเนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่มาให้กำลังใจมา support พวกเราสองคนถ้าบ่มี เอฟ ซี พวกเราก็บ่มีมื้อนี้ทุกคน
ครับ แม่นๆ
ขอบคุณสถานที่งามๆพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตพลพาประวินมาสวนจตุจักรเนาะทุกคน
ครับผม
ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับ อ่าปิดคลิปประวินปิดให้ด้วย